กรอบย่างเตาถ่าน สุพรรณบุรี ถึงแล้วนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ว่าข้างใน จะเป็นยังไง อันนี้คือเราสั่งจองไว้แล้วนะคะ เฮ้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  นี่กำลังย่าง หมู เนี่ยค่ะ เบอร์โทรตามนี้นะคะ
นี่ อบไว้อย่างงี้เลยนะคะ แพลบ ๆ ๆ
ไม่ได้ความร้อนนั่งมันไม่แตกไม่กรอบ
อ๋อ แล้วเรามองยังไงอะคะ มอง
เราก็ดูนั่งมันให้มันแห้งให้มันกรอบ
อ๋อ คือมองลอดออกไปอย่างงี้เลย
ใช่
แล้วมันก็จะพุ ๆ ๆ ขึ้นมาอ๋อใช้เวลาเท่าไรนะคะ
อ่า แตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
เกือบ 2 ชั่วโมง อืม อืม สุดยอด หมูกรอบเตาถ่านนะคะ เยี่ยมมาก มีพี่เขาก็จะคอยก้มมองตลอดเวลาเลยนะคะ
ได้พอเห็นท่าไหม้เราก็ปิดข้างล่างแล้วก็สอบปิด ให้ไฟมันอ่อน
อืม ก็แปลว่าต้องก้ม ๆ เงย ๆ อย่างงี้ตลอดเลย
ใช่
อืม
พอปิดกระสอบแล้วเราก็ไม่ต้องดูเลยปล่อย
อะไรนะคะ
พอเราปิดกระสอบแล้วก็ปล่อยเลยไม่ต้องดูเลย
อ๋อ อืม
อุณหภูมิไฟมันก็ลดแล้ว
แล้วจะปิดกระสอบตอนประมาณกี่โมงอะคะ ตอน
แล้วเดี๋ยวเรา
อ๋อ โอเค อ๋อ ถ้าปิดกระสอบแล้วไม่ต้องดูแล้ว เพราะแผ่นใหญ่ 2 ชั่วโมงกว่า
อ่า
อืม โอเค อืม กระสอบ
นี่แผ่นเล็กก็ประมาณชั่วโมงกว่าแตกร้อนมันไม้
อืม ก็คือจะการปิดกระสอบแบบนี้นะคะ ปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้า
ครับ ก็มันไหม้ไฟมันไม่อ่อน
อืม อืม อันนี้วันนี้ย่าง 2 เตาหรือเตาเดียวคะ
โอ้ย่างอะไรเตาย่างแต่ตี
อ๋อหลายเตา
2:30อ่ะ
โอ้ โอเค มีน้ำพริกด้วยนะคะ หมูกรอบ นี่ ปุ๊ด ๆ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
นักบอล ได้ครับผม
บริเวณภายในร้านนะคะ จ้า นี่ โอเค อย่างละโลนะคะ ไหนไหนโชว์สิ
พร้อมเปิดผอบค่ะ <laughs>
น้ำจิ้ม ขอเพิ่มนะคะ ไปเลย
อันนี้ลุ้นดูนะคะว่าคือ ว้าว
ว้าว หมูกรอบ หมูกรอบเตาถ่านนะคะ สุพรรณบุรี โอ้ น่ากินมากๆเลย หมูกรอบ โอ้อันนี้เป็นซี่โครงนะคะ เป็นซี่โครงหมูนะคะ น่ากินมากๆเลย สั่งอย่างละโลนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ หลังจากที่เรามา ถึงนะคะ เราก็ได้รับของแล้ว หมูกรอบ1โล ซี่โครง1โล ก็น้ำจิ้ม2ถ้วย น้ำจิ้มมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราซื้อต่างหากอีก1ถ้วยนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้า1วันนะคะ แล้วก็
แจ้งเบอร์โทร แจ้งเบอร์โทร
แจ้งเบอร์โทรชื่อ แล้วจะมารับวันไหนเวลายังไงนะคะ แล้วพอมาถึงก็มาแจ้งที่เคาน์เตอร์ เดี๋ยวเขาก็จะจัดให้อย่างนี้นะคะ แบบเรานี่คืออย่างละโล หมูกรอบโลซี่โครงโลนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะคะ อร่อยหอม กรอบ นุ่ม มีครบเลย บ๊ายบายใส่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก ดูนะทุกคน ดูนะ อืม อืม นี่คือหมูกรอบนะคะ เราไปลองชิมอันนี้นะคะ ซี่โครงนะคะ ซี่โครงอ่อนนะคะ รสชาติคนละอย่าง อร่อยคนละแบบ อันนี้จะออกหวานๆนะคะ เรามาชิมกับ น้ำจิ้มกันดูนะคะ ดู เข้ากันได้ดีมากเลย อร่อย นะคะ ทุกคนดู เพื่อนของหมูทุกคน มันเด็ดมาก ดูนะคะ ดูดูดู ดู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  นี่ค่ะ ดู อย่างนี้เลย ก็ จุ่มจิ้มอย่างนี้เลย แล้วก็งำงำเข้าปากเลยนะคะ ฟังเสียงนะคะ กรอบแค่ไหนฟังเสียงดู ตามมาชิมได้นะคะ ไม่ไกลค่ะ สุพรรณบุรี ของนุ้ยก็จะเป็นซี่โครงนะซี่โครงอ่อน ร้อนๆเลยนะคะ ดูนะคะ ชิมนะคะซี่โครงอ่อนก็จะออกรสชาติที่แบบต่างกันนะคะ อร่อยมากๆเลย ค่ะ เด็ดค่ะ ตามรอยแล้วได้ ที่นี่ก็ยังมีแบบ สั่งแบบ ส่งขนส่งเอกชนได้ด้วยนะคะ ถ้ามาไม่ได้ก็เข้าไปที่เพจ หมูกรอบย่างเตาถ่านสุพรรณบุรีนะคะ แล้วเขาก็จะ มีให้จอง แล้วก็โอนเงิน แล้วก็พี่เขาก็จะไปส่ง คนส่งให้ ค่าส่งน่าจะประมาณ100นะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ที่สามชุกสุพรรณบุรีนะคะ ร้านหมูกรอบย่างเตาถ่านนะคะ สุพรรณบุรี ขอตัวกินก่อนนะคะทุกคน